ตอนนี้ก็บ่ดำกำลังทำการดุดเนาะพี่น้อง ก่อนสิตกกะเนาะเราต้องได้ปรับให้หน้าให้มันเพียงก่อนเนาะเดี๋ยว กะสิขึ้นบ่งาม ก็เลยดุดก่อนดุดแล้วจังค่อยไถเนาะ สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมุสุขูสุคนเนาะวันนี้ก็ มาพบกับช่อง Damเมืองชนเส้นเก่าเส้นเคยเนาะมื้อนี้อยู่ทงไฮ่ทงนาเด้อพี่น้อง เยี่ยมดุดหน้าเนาะ ดุดปั๊บ สีตกกะเนาะ เพราะว่าให้หน้ามันบ่เพียงคือเฮาได้ถ่ายลงมือก่อนเนาะแล้วมาปรับก่อนเนาะพี่น้องตอนนี้เฮาก็ปรับแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ แล้วก็สิเกี่ยมไทยเนาะ ตอนนี้ก็เพียงแล้วพี่น้อง เพราะว่ากะสิได้ออกงามนะเพราะนั้นแล้วมันสม่ำเสมอนะ นี่เนาะ อันนี้ก็สิเอา ปากอันนี้เนาะ ตัวหัวดุดนี่เนาะออก แล้วสิเอาไทยมาใส่เนาะไทยก็อยู่ซะเล็ก นี่เนาะพี่น้องตอนนี้ก็เฮาได้เปลี่ยนสายไทยแล้วแล้วเนาะ ตัวปวนก็มามื้อพี่น้องมื้อนี้ ขนาดเลย สบายดีหนมมือลูก ดีดีแห่งบ่เรียกบังกล่องเนาะ เดี๋ยวบ่ดำสีไทยเนาะเดี๋ยวสิให้แม่นิชาถ่ายให้เนาะ แดดแล้วพี่น้องเอ้ยแปดโมงเช้าตอนนี้ เหือสัตว์เลยแต่เช้า
นี่ตอนนี้พอนิสากะกำลังไถนาอีกเนาะ หลังจากที่เพิ่นดุดแล้วเพิ่นก็ไถนา ไถแล้วก็ดูดน้ำไปใส่เนาะ แดดแล้ว ได้ได้ นี่ตอนนี้พอนิสากะไถสิแล้วแล้วเนาะพี่น้อง
นี่เนาะพี่น้องตอนนี้ก็แม่นิชามาไทยเปลี่ยนบ่ดำเนาะเพิ่นเห็นบ่ดำเมื่อยที่บ่ เพิ่นว่าให้ใส่ซอยบ่ เอ้ามันถือข้องนะแม่ตีนมันน่ะ เออกำเบิ่งนี่งัดเข้าไปเออ เออมันกะไทยบ่ยากปานใดเนาะพี่น้องตัวนี้ยกย่อขึ้นย่อขึ้นสูงๆ ย่อ <laughs> ปลดเกิบนะให้มันแล้วเด้อ <laughs> มันดินดินเขาดุดแล้วแล้วเนาะมันก็อ่อนนะ มันก็บ่แข็งไปแล้ว คนทางนั้นลุงแหลกำลังเอาจักรลงมาติดตั้งเนาะพอสิดูดน้ำจากน้องขึ้นมาใส่ จังสิได้หวานกะ ปุ่นตัวปวนมา มาแต่ไส มาแต่ไสลูก มาไทยหน้าบ่ ไทยหน้าบ่ลูกบ่ ไทยไทยแม่ไทยบ่ แดดพี่น้องเอ้ยแดดร้ายมัน เจ็ดแปดโมง นี่เนาะพี่น้องหลังจากผ่านไป สองชั่วโมงกว่าเนาะ น้ำก็สิประมาณนี้เนาะเกือบสิเต็มไห่แล้วเนาะ เพราะว่าดินมันแห้งแห้งเนาะฝนบ่ตกหลายมื้อเติบแล้วเนาะเฮาไถก็จนควันกลุ่มกลุ่มเนาะ ความจริงน้ำก็ออกแห้งอยู่พอใส่ได้อัน เครื่องจักรอันนั้นเนาะแอดช่างมันก็รอบไวเนาะ แต่ว่ามัน มันแห้งหลายเนาะมันก็เพื่อสิเต็ม นี่ซองไห้เนาะเขาสิตกมาเลย นี่เนาะพี่น้องหลังจากเขาดุดแล้วมันก็ สิเพียงแล้วบัดนี้เห็นบ่ เขาดุดทางนั้นลงปกติน้ำทางนั้นเนาะ มันสิขึ้นบ่เทิงเลยเฉพาะ บอนแจ้เบาดำยื่นไปหาแจ้ทางนั้นเนาะ มันสูงมันต่ำไปทางนั้นสองข้างและน้ำสิลงไปโฮมแต่ข้างเดียวทางนั้น หน้าไหมันบ่เพียงแต่ได้มาเนาะ ถ้ากับปีนี้ได้ปรับอันเพียงนะเพราะว่าเราได้ใส่ปากซึกนะดุดเนาะ ว่าอยากดุดหลายปีแล้วดอกแต่ว่าบ่ค่อยได้ดุด คือแบบว่าเฮายามเฮาไถเฮาขาดแล้วเฮาเมื่อยแล้วก็ มีแต่เฮาใส่ขาดปวดเนาะมันก็ มันก็บ่ไป ได้ปีเดียวแบบว่าอย่าให้เพียงในปีเดียวก็บ่ได้เนาะถ้าคันถ้าเฮาใส่ขาดรถไถธรรมดา เราต้องได้ดุดเอาแบบนี้ มันก็ไข้แน่แล้วเนาะบัดนี้ก็ตกกะได้
นี่เนาะพี่น้องตอนนี้กะหลังจากที่ดูดน้ำใส่ ใส่แล้ว พอนี่ซาเพิ่นก็สิขาดแล้วก็จัง ขาดแล้วก็ยังสิได้หมอกอีกเนาะ เอาไม้มัดใส่ขาดแล้วก็เฮาสิมาหมอกเพื่อให้มันเพียง บัดเวลาเฮาลกกาจังลกง่ายเนาะพี่น้อง ถ้ามันบ่เพียงเฮาลกกาก็บ่ง่ายแบบ เฮาใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยมันก็สิบ่เสมอ ถ้ามันบ่เพียง ตอนนี้เราก็ดูดใส่อีกไห่หนึ่งเนาะนี่ ดูดใส่อีกไห่หนึ่ง นี่ตอนนี้กะวานิซ่าสิ ในหมอกแล้วเนาะหลังจากที่เพิ่นขาดไปโดนเติบ ให้มันเพียงบ่ หมอกแล้วมันเพียง
พี่น้องใส่ท่อ พี วี ซี ปกติใส่ ใส่ทางบ้านๆแต่เก่า เออนี่พอแล้วเนาะ กลางมันก่อน ไปกลางแล้วมาขอ
นี่เพิ่นสิหมอกข้างๆไปก่อนเนาะพี่น้อง
นี่ตอนนี้ก็เวลาก็ผ่านไปหลายชั่วโมงแล้วเนาะที่ว่าเรา ได้ขาดแล้วหรือว่าเราหมอกแล้วเนาะ หมอกแล้วประมาณสิบสองโมงเนาะพี่น้อง แล้วเราป้าให้ ดินมันจมลงหมดให้มันแจบกับเขาแล้วเนาะเราจังสิมาหว่านแต่ตอนนี้ก็ สิได้หว่านแล้วบัดนี้แม่นิชาไป ลงไปเอาแล้วทางนั้นเขาปลูกอยู่แคมป์บ่เนาะ
ตอนนี้กับพอนิซ่ากำลังสิอยู่เขาปลูกเกินไปเนาะ มันไกลแค่ตะกะ เออทางหลุมมันก็แตกหนองามอยู่เนาะ บอนได้มีดินฮะ
อ้อดำหลอกหอนนี่หลอกตากแดด นี่เนาะพี่น้อง สองคนกับแม่นิชาเนาะมื้อนี้ สามโมงแล้วแต่ว่ายังแดดแต่ว่ามื้อนี้ อ่อนล้าแต่งอกงามบ่ แต่เบิ่งเบิ่งโอ้ พอดีหวานแล้วเนาะ โอ้นี่พี่น้อง
แต่ช่องขึ้น
แส่สองคืนเอาขึ้นมาอบสองคืนเนาะ
คืนนึง
สองคืน
เอามาว่า
ด้วยฉันแม่นิชาหวานเนาะ คือสิออกงามอยู่ดอกเพราะว่ามัน มันก็ออกงอกงามแล้วเนาะ ฮะตอนนี้ก็ลงมือแล้วเนาะ
บวานใส่แก้ม
ฮะ
อ๋อวานใส่แก้มยันลกยา
ลงหยากบ่ทางแคม ลองหมดเนาะปีนี้เฮาก็บ่ได้ตกหลายปีแล้วเนาะ อยู่ไฮ่แถวนี้นะ ตะกี้ก็ตกแถวนี้แหละพี่น้อง ตกไฮ่แคมหาดน้ำปันบ่ก็ตกตะกี้เนาะเป็นตะกะหมด แล้ววันนี้พ่อไปได้น้องอยู่เทิงเนาะ และ มันมีน้ำอยู่เทิงเฮาก็ คิดว่าทางนี้มันลุบเนาะแล้วเวลาฝนตกก็แถวนี้มันสิได้น้ำก่อนนะนะ และ เฮาเลยตัดสินใจขึ้นไปตกอยู่เทิงเนาะก็ หลายปีเติบเลยประมาณ สี่ห้าปีได้เลย เพราะว่า คันถ้าตกอยู่เทิงกายาวแล้วก็ฝนตกเฮาก็สิมาดำทางลุ่มก่อนนะเพราะมันมีน้ำ เนาะแม่นิชากำลังหวานตอนนี้ คือสิเมื่อยแล้วเป็นได้เมื่อยบ่ อือเพิ่นว่าบ่เมื่อยเนาะ เดี๋ยวจักหน่อยสิไปหว่านซอยเพิ่นเนาะ ว่าแล้วตัวนี้ก็สิได้ไปหว่านทางนั้นต่อเนาะพี่น้องมื้ออื่นหว่านทางหน้ากลางเนาะตัวนั้นสิแบบว่าเฮาไถ ไถแล้วเฮาสิหว่านหว่านแล้วจังสิขาดทมเลยเพราะว่าตัวนั้นเฮาหว่านปะเลยนะหว่านที่ว่าให้ฝนตกขึ้นมาแล้วให้เกิดเป็นต้นอะไรแบบว่าปะจนหมากจนได้เก็บเกี่ยวเลยเนาะตัวนี้นั่นตกกะเนาะเอิ้นว่าตกกะบ้านเฮา แต่ว่า หว่านเพราะว่ามันยาวส่ำใดส่ำหนึ่งเป็นแนวคันสิว่าเป็นแนวพันธุ์แล้วก็ พอดำได้แล้วเฮาจังสิมาลกเนาะลกแล้วเฮาจังไปดำใหม่ คันสิว่าไปจัดสรรใหม่เนาะ เดี๋ยวสิไปหว่านข้าวซอยเพิ่นก่อนเนาะ นี่เนาะพี่น้องตอนนี้ก็หว่านแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวรอเบิ่งว่าประมาณ อาทิตย์หนึ่งเนาะหรือว่า เจ็ดแปดวันจะได้บ่าวดำสิมารีวิวให้เบิ่งอีกเนาะคันถ้าว่ามัน ขึ้นมาแล้วเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าสิงอกงามส่ำใดเขาก็มันก็บ่อยากอันนั้นปานใดเนาะ มันอยากออกเน่าๆเนาะพี่น้องมันบ่อยากแตกหน่อสอบสอบที่สองตัวที่บ่าวดำไปหว่านเนาะคันถ้าสอบทำอิฐที่แม่นิชาหว่านนะมันก็ งามอยู่เห็นงอกมันออกเนาะ นี่ก็เป็นชีวิตประจำวันแท้ๆของบ่าวดำเนาะพี่น้อง เวียกงานก็ค่อนข้างจะ มีเข้ามาตลอดเนาะมันเพราะว่ามันช่วงนี้มันเป็นยาม ไร่ยามนาแล้วเนาะมันก็สิหลายแหน่แต่ละปีเนาะ หว่านกล้าแล้วนี่เราก็ต้องได้ไปหว่านข้าวหน้ากลางนี่อีกมื้ออื่นเนาะ เดี๋ยว สิหาหมู่มาซอยนำแหละ <laughs> หน้ากลางเนาะเพราะว่าบ่าวดำก็ อยากถ่ายคลิปแหน่หรือว่าอยากหว่านข้าวแหน่เนาะ สิหาเด็กน้อยมาถ่ายนำเนาะ แต่ <coughs> เดี๋ยวเฮาแล้วตัวนี้ก็ ก็สิได้ขึ้นไป ส้นเข้างัวเฮ็ดหยังหลายๆอย่างอยู่เนาะแบบงัวควายเฮาก็บ่ทันได้ผูกเนาะยามนี้ เดี๋ยวเขาเจ้าเขาเขาเจ้าที่เขาเจ้าหว่านก่อนเนาะมันยาวเขาเจ้าก็สิให้ผูกเนาะก็ต้องได้ผูก แต่ว่างัวงัวน้อยที่ว่ามัน เกิดใหม่เนาะเป็นบ่าวเป็นสาวที่ว่า พอผูกแล้วแต่เฮาก็ยังบ่ทันได้ส้นเข้าตอนนี้เนาะเพราะว่ามัน บ่มีผู้ใหญ่คือแต่เก่าเนาะคันถ้าพอเฮายังตะกี้ก็คืออีพ่อเป็นคนแทงดังงัวเนาะแต่ว่า มันบ่มีแหละคุมื้อนี้ก็ เพิ่นก็บ่ยังแหล้วเนาะก็เหลือแต่ บ่ดำ ก็สิได้เฮ็ดเองนี่แหละเนาะสิลองเบิ่งปีนี้บ่ดำก็บ่เคยจักเทื่อแต่ว่า สิลองแทงเองมื้อเนาะ ก็ หลายอยู่เนาะพี่น้องเวียกก็ <laughs> ก็มีมาตลอดแต่ก็สู้ไป <laughs> เนาะพี่น้อง ก็ เฮ็ดจั่งใดซะเนาะเกิดเป็นลูกชาวไร่ชาวนาก็สิประมาณนี้ก็เวียกหลายเนาะก็สมเฮาเรียนมาน้อยเนาะพี่น้อง เฮาบ่มีความรู้หลายก็ ก็ทุกข์ยากแน่ <laughs> ลำบากไปนำเนาะ แต่ก็สิตั้งมุกตั้งใจเนาะพี่น้องสิสู้ไปให้ถึงที่สุดเนาะสิเฮ็ดให้ดีที่สุด ครอบครัวบ่ดำก็ ก็ฝากแหน่เด้อพี่น้องเด้อฝากหมดสู่ผู้สู่คนเนาะ อาศัยจากแห่งเสียแห่งใจจากพี่น้องหมดสุผู้สุคนเนาะพ่อแม่ป้าลุงเพราะว่าอยู่ไกลอยู่ใกล้เนาะก็ซอยกดไลค์กดแชร์กด ติดตามเนาะเพื่อให้บ่ดำได้ผ่านกฎไวๆเนาะ กฎของ YouTube ก็คือ ได้สี่อันนั้น สี่พัน ชั่วโมงการรับชมแล้วก็ หนึ่งพัน คนติดตามเนาะจังผ่านกฎและสามารถเปิดสร้างรายได้ได้ ในวิดีโอของเฮาเนาะและจังมีรายได้เข้ามาใน ในช่องของบ่ดำว่าซั่นซะเนาะจังมีเงินเข้าบัญชีเนาะ แต่ก็ ยากอยู่พี่น้องเพื่อสิได้พันคนเนาะจังได้ก็ซอย เบิ่งซอยแซ่เด้อพี่น้องเด้อบ่สุผู้สุคนก็ใส่พี่น้องนั่นแหละเนาะบ่ดำก็ตอนนี้ก็ ลำบากอยู่เนาะบ่ มีสองทางที่ว่า สิมีรายได้อิหยังเลยช่วงนี้เนาะ ก็เวียกงานที่ว่าเคยไปรับจ้างรับบายแบบว่าไปเฮ็ดงานก่อสร้างอิหยังก็มันก็ บ่ค่อยมีเนาะพี่น้องคุมื้อนี้คือเห็นนั่นแหละเวียก สภาพบ้านเมืองเฮาเนาะก็ไปมาบ่ได้เนาะคุมื้อนี้ก็ คือแต่ก่อนเนาะเขาเจ้าแบบว่ามีลูกไปไทยไปหยังเขาเจ้าก็แบบจ้างไป เฮ็ดเรือนเฮ็ดหยังเนาะอยู่ลาวเฮาแล้วก็บ่ดำก็แบบว่าไปเป็นกรรมกรเขาก็พอได้ใช้ได้จ่ายเนาะแตะกี้เนาะ แต่ว่าคุมื้อนี้มันบ่มีแล้วเนาะ เวียกกันมันก็น้อยเนาะ แล้วก็บ่มีช่องทางหาเงินบ่ได้ ก็มีแต่อยู่เฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่แหละเนาะ ก็พอได้กินไปวันๆก็ ซอยแหน่เด้อพี่น้องเด้อซอยกดไลค์กดแชร์นั่นแหละเนาะ หรือว่ากดติดตามให้บ่ดำได้ผ่านกฎเนาะ ก็ฝากฝากเด้อ เอาภารกิจสุดท้ายก็ มีแต่สิได้เก็บ เครื่องเนาะพี่น้องบัดนี้เพราะว่าเฮาได้หว่านแล้วยังเป็นเทียมหอยแล้วนั่นพวกเก็บล้อเก็บ นี่ละซ้ายตัวโยกตัวโยกเก็บจักนี่เนาะ เก็บจักอยู่หลุมเนาะเขาเมียนนี่ตัวโยน แล้วก็พวกรถทอรถไถเมียนแล้วก็ถือว่าจบเนาะมื้อนี้พี่น้อง <laughs> มีแต่ต่อกันอีกมื้ออื่นไปไทยอยู่หน้ากลางเนาะ และสิวานเขาเอาคลิปนี้ก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ กะมื้อหน้าพอกันใหม่เนาะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพี่น้องบ๊ายบาย